One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้คนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงมามอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า ไม่ได้นั่งพูดคุยกัน 3-4 วันคิดถึงกันหรือเปล่าเอ่ย วันนี้อากาศก็สลัวเสลียข้างนอกก็แค่ 12-13 องศาเท่านั้นเองนะคะส่วนเมื่อวานก็ฝนโปรยทั้งวี่ทั้งวันตกไม่หนักนะคะตกยุบยุบยิบยิบแค่นั้นเองอากาศน่านอนห่มผ้าอย่างเดียวนะคะ ทำงานทำการเรียบร้อยแล้วค่ะทักทายช่วงบ่ายโมงตรงนะคะเมื่อกี้ทำอะไรคะคุณผู้ชายเขาบอกว่า ฉันคิดถึงแม่เธอเวลาแม่เธออยู่บ้านแม่ก็ขายของนะคะขายก๋วยเตี๋ยวขายส้มตำนะคะทีนี้แกก็บอกว่า แกอยากกินกล้วยทอดนานๆแม่จะทอดขายทีแต่ช่วงเวลาโตโต้กับพ่อใหญ่ไปบ้านแม่ก็จะทอดเรื่อยเพราะว่าแกรู้ว่าพ่อใหญ่ชอบกินค่ะวันนี้ก็เลยซื้อ แป้งสำเร็จรูปนะคะ แป้งทอดกล้วยแขกนะคะที่ร้านจีนมาซองหนึ่งนะคะก็ของไทยเรานั่นแหละค่ะก็เลยได้กล้วยลูกยาวๆใหญ่ๆกล้วยคงจะเป็นกล้วยพวกแขกเหมือนกันล่ะค่ะ ก็เลยมาคลุกแป้งแล้วก็เลยทอดค่ะแล้วก็แบ่งกันคนละจานก็ว่าได้นะคะพ่อใหญ่ไปกินแล้วจานเล็กหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็กาแฟนี่แหละค่ะอาหารเที่ยงวันนี้ก็จะกินประมาณนี้นะคะเข้ากันไม่เข้ากันก็กินลงไปกระเพาะเดียวกันนะคะมันไม่ได้แยกกระเพาะใช่ไหมคะ ทางบ้านเองวันนี้ก็ ทำบุญซุ้นด้านนะคะมีบุญกฐินบ้านโตโต้เป็นวันนี้เป็นวันรวมพรุ่งนี้เป็นวันทอดกฐินไทยอีสานเขาเรียกว่ามื้อนี้เป็นมือโฮมมื้ออื่นเป็นมือทอดนะคะ ก็เลยให้พี่สาวไปตั้งโรงทานนิดหนึ่งนะคะคนอยู่แดนไกลส่งใจไป อนุโมทนาสาธุบุญไปแล้วก็ส่งปัจจัยไปที่สำคัญ เป็นกฐินรวมนะคะวัดป่าที่โตโต้เคยบวชเรียนเขียนอ่านสมัยอายุ21ปีตอนที่พร้อมบวชนะคะ โตโต้ก็บวชที่วัดนั้น5 เดือนได้นะคะทีนี้ก็ หลังจาก ตอนนั้นที่บวชก็คือว่าจะบวช1 พรรษาแต่เราก็อยู่ต่อไปนะคะหลังจากนั้นโตโต้ก็ได้ไปทำงานที่กรุงเทพก็ได้พาเจ้านายเก่าอะไรไปทอดกฐินที่วัดตัวเองเคยบวชโตโต้บวชวัดสายธรรมยุทธ์นะคะฉันข้าวมื้อเดียวนะคะก็พูดเรื่องบุญสุนทานนิดหนึ่งนะคะ ฉันข้าวมื้อเดียวเป็นหลักวัดที่บ้านโตโต้ก็มีตอนนี้มี 3-4 วัดรอบหมู่บ้านก็ว่าได้เป็นหมู่บ้านใหญ่นะคะ เจ้าคณะอำเภอก็อยู่หมู่บ้านโตโต้ก็เป็นวัดสายนิกายอยู่กลางหมู่บ้านวัดใหญ่ประจำหมู่บ้านแต่ก็มีวัดป่าอยู่ท้ายบ้านนะคะพื้นที่ก็กว้างขวางเหมือนกัน ตอนที่เราเลือกจริงๆพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ว่านะคะอยากจะบวชวัดไหนก็บวชพูดถึงก็20 กว่าปีก่อนนะคะสมัยก่อนวัดป่าคนก็จะกลัวนะคะกลัวผีกลัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าวัดป่าส่วนมาก ก็จะใช้ไฟฟ้าแค่จำเป็นนะคะทางศาลาใหญ่ก็จะใช้ไฟฟ้าแต่พวกที่พระบวชใหม่หรือว่าที่ปฏิบัติจริงๆก็จะอยู่กลางป่าลึกๆเข้าไปก็จะใช้เทียนเป็นหลักนะคะแต่ก่อนโตโต้เองกลัวมากนะคะกลัวผีกลัวนู่นกลัวนี่ตอนที่อายุ18 19 20มาสารพัดกลัวนะคะก็เลยตัดสินใจแต่ส่วนหนึ่งคือ พ่อแม่โตโต้ปู่ย่าตายายนะคะ ยายปู่ย่าตายายก็ส่วนมากก็คือเข้าทางวัดป่าเป็นหลักเราก็เลยจะบวชเรียนเขียนอ่านทั้งที่อยากจะ สงบทั้งที่ลองดูซิว่าพิสูจน์ตัวเองด้วยนะคะแต่ตอนนั้นก็บวชพร้อมกันในวันนั้นก็3 คนอยู่ค่ะ ก็ต้องไปนุ่งขาวห่มขาวอยู่ที่วัดก่อนนะคะ เหมือนสายของทางหลวงตามหาบัวก็เหมือนกันนะคะถ้าจะบวชจริงๆท่านจะให้ไปนุ่งขาวห่มขาวอยู่ก่อนนะคะ บางวัดก็นุ่งขาวห่มขาวก็ไปปฏิบัติไปอยู่วัดเลยเป็นเดือนกว่าจะได้บวชนะคะแต่ที่นี่โตโต้ก็อยู่อาทิตย์หนึ่งนะคะตอนนั้น แต่ก่อนนะมีการเผาศพเผาอะไรก็เป็นเชิงตะกอนนะคะเป็นลาน กว้างแต่ก็เป็นป่าสลับกับลานตรงที่ฝังศพเผาศพนะคะคนก็คงจะรู้กันนะคะเผาแบบใช้ฟืนใช้ไม้เผานะคะก็เผากลางแจ้งกัน ตอนที่ไปเข้าวัดใหม่ๆนุ่งขาวห่มขาวพระอาจารย์ท่านให้อยู่ศาลาพักศพนะคะ นอนอยู่ที่นั่นก็ก่อน กางมุ้งเรียงกันอยู่3 คนนะคะ เสียงคลืมคามคลืมคามกลางคืนนะคะเพราะว่ากลางป่าด้วยแล้วก็เป็นนกฮูกนกเขาแมวก็จะไล่หนูไล่แมลงไล่อะไรกันบนหลังคานั่นแหละค่ะแต่ความที่เรากลัวอยู่แล้วเราก็คิดแต่ว่าเป็นผีหรอก ใหม่ๆนะโอ้ยคืนหนึ่งได้นอน10 20เต็มที่ชั่วโมงหนึ่งนะคะ10 20 นาทีเต็มที่ชั่วโมงเดียวที่นอนหลับได้นะคะเพราะความกลัวนะคะกลัวจนนิ่งกลัวจนชินก็ว่าได้นะคะทีนี้อาจารย์ก็บอกว่าได้ยินเสียงอะไร สมัยก่อนเราจะกลัวแต่ความคิดตัวเองใช่ไหมคะเดินตามซอยเปี่ยวๆก็กลัวผีกลัวนู่นกลัวนี่ ไปดูหนังดูหมอลำกลางหมู่บ้านกลับมา คิดไปสารพัดทีนี้ตั้งแต่อาจารย์สอนแล้วก็อยู่วัดนี้มา จากที่เราเป็นคนเคยกลัวเราก็เลยมีสติมากขึ้นแกบอกว่าอาจารย์จะสอนตลอดว่าได้ยินเสียงอะไรก็ช่างกลางค่ำกลางคืนมาลุ่มตุ้มตามเพราะมันเป็นวัดป่า เสียงลมเสียงอะไรก็ช่างถ้าคิดว่าเราอยากรู้ว่าเป็นเสียงอะไรฉายไฟไปเลยเพราะว่าเรามีไฟฉายมีอะไรรอบตัวอยู่นะคะท่านบอกว่าเดินออกไปดูเลยส่องดูเลยทีนี้วันหนึ่งนะคะเสียงดังมากบนหลังคาเราสามคนก็ลุกพร้อมกันไปฉายไฟดูทีนี้ หนูตัวใหญ่มากแล้วก็มีนกมีอะไรไล่หนูกันครึมครึมทั้งคืนแทบจะไม่ได้นอนนะคะในวันนั้นก็เลยพิสูจน์กันทีนี้ก็หลังจากนั้นนะคะ ในการบวชเรียนเขียนอ่านตรงนี้มาเราก็เลยได้สติมากขึ้นที่เราเคยกลัวเราก็ไม่กลัว ออกไปอยู่ข้างนอกไปอยู่กรุงเทพไปทำมาหากินที่ไหนที่ไหนมืดไม่มืดโตโต้ก็เดินได้หมดทุกวันนี้แต่ก่อนโอ้ยกลัวที่ไหนได้รวมความอยู่แล้ว เรากลัวความคิดของเรานะคะเราปรุงแต่งไปเราคิดไปว่ามันจะมีนู่นมีนี่โผล่ออกมาความมืดจะมีมือยาวๆออกมามีคนนู้นมีคนนี้มาจับขาเราไหม ตอนที่บวชนะคะตี 3ตื่นแล้วค่ะล้างหน้าแปรงฟันอะไรก็ลงมาออกจากป่ากันมารวมกันที่ศาลาใหญ่ กว่าจะเดินออกมาแต่ละครั้งก็ต้องผ่านป่าช้ามาก่อนพวกที่ตายโหงตายอะไรก็จะฝังแบบว่าจะยังไม่เผาใช่ไหมคะจะโบกปูนไว้เต็มตามลานเราก็เดินผ่านตลอดทุกวี่ทุกวันเดินเข้าเดินออกจนชิน3 เดือนในพรรษาพอออกพรรษาเสร็จก็มาอยู่ กุฏิรอบๆนอกนะคะใกล้ๆศาลาใหญ่ถึงจะเริ่มได้ใช้ไฟฟ้านะคะสมัยนู้นแต่ทุกวันนี้อะไรก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะแต่ที่วัด ป่าที่โตโต้เคยบวชก็ ยังมีคนมาบวชส่วนมากข้าราชการนะคะก็มาบวช15 วันเดือนหนึ่งออกก็แล้วแต่นะคะกับเวลาของแต่ละคน วันนี้ก็เป็นบุญกฐินนะครับพรุ่งนี้เป็นวันทอดโตโต้ก็จองกฐินด้วยอะไรด้วยทำโรงทานด้วยแฟนคลับ FC ก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะนี่แหละค่ะรายได้ส่วนหนึ่งจากการทำ YouTube นี่แหละค่ะ ทำบุญสุนทานไปเดือนนี้ปีนี้ก็มีเงินจาก YouTube ก็ไม่มากนะคะ3 เดือน 4 เดือนที่จะได้ทีมันก็ตามเหตุตามปัจจัยเราก็ไม่ได้ลงคลิปสนั่นหวั่นไหวบ่อยแล้วก็คลิปเรามันไม่ได้เป็นไวรัลนะคะ แต่ก่อนเคยเป็นอยู่ช่วงหนึ่งปีที่ได้ก็ได้บ้างอยู่นะคะทุกวันนี้3 เดือนได้ครั้งหนึ่งได้100 ยูโรได้ 3,000 4,000 บาทโตโต้ก็ดีใจนะคะพอเราได้เสริมเติมไปและความที่เราชอบทำด้วยก็เป็นห่วงแฟนคลับ FC ด้วยถ้าจะหายไปเลยมันก็ยังว่านะคะ คนที่เขาเพิ่งคนติดตาม500 คน300 คนเพิ่งเริ่มทำใหม่ก็เยอะ เราผ่านมาได้ถึงทุกวันนี้มีคนติดตามทั้ง 20,000 กว่าคนก็ถือว่าเป็น บุญหัวที่สุดนะคะสำหรับรายได้ปีนี้ก็พอได้ทำบุญพอดีแหละค่ะ ทำนู่นทำนี่น้ำท่วมทางบ้านเราเอ่ยเราก็ส่งไปช่วยเกิดเหตุการณ์นู้นเกิดเหตุการณ์นี้อันไหนที่เราพอช่วยได้เราก็ส่งไปช่วยเราอยู่แดนไกลนะคะการช่วยกันนี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ดีแต่เราก็พิจารณานะคะทุกวันนี้กฐินจริงกฐินปลอมมนุษย์ปลอมอันนี้ปลอมมีเยอะมากนะคะในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเราก็ต้องแบ่งรับแบ่งสู้เราก็ต้องหันมาถามตัวเองดีๆแต่ละครั้งกว่าจะช่วยใครกว่าจะส่งเงินส่งอะไรไปเงินอยู่ในกระเป๋าเราเป็นของเราพอมันออกจากกระเป๋าเราไปแล้วก็เป็นของคนอื่นแต่ถ้าอันไหนจริงเราก็นี่ไปใส่ส่วนหนึ่งถ้ามันไม่มากไม่ใหม่สำหรับโตโต้นะคะสมมติว่าส่งไปช่วย100 200 300ถ้าปลอมก็ช่างเถอะค่ะเราก็ได้ทำไปแล้วใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นเพราะว่าผลกรรมมันก็มีอยู่จริงกรรมทุกวันนี้ก็เร็วยิ่งกว่าจรวดนะคะใครทำอะไรไว้ก็ได้รับส่วนนั้นไปนี่แหละค่ะก็แจ้งแฟนคลับ FC นิดนึงนะคะทำบุญสุนทานนะครับวันนี้เป็นวันรวมพี่สาวไปตั้งโรงทานแล้ว ก็โตโต้เองก็เป็นไอเดียนะคะว่าจะทำนู่นทำนี่จะทำประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ทำแจกคนเท่าไหร่เราทำเท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้นแหละจะให้แจกจนทั้งวี่ทั้งวันมันก็ไม่ได้โตโต้ก็บอกพี่สาวไปทำเท่าที่แรงตัวเองไหวแรงกายแรงทรัพย์ไหวแล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันทอดกฐินโตโต้ก็จองกฐินด้วยให้แม่จองส่วนมากก็ผ่านครอบครัวไปนะครับฤดูกฐินนะคะยังไงก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะขอให้แฟนคลับ FC ทุกคนมีแต่ความสุขค่ะสุขกายสบายใจร่ำรวยทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ